เต็มนะครับโอ้โหนี่ครับ ชุดไทยทั้งนั้นครับโอ้โห เยอะจริงๆครับ นี่ครับพี่น้อง นางฟ้าและเทวดาเนาะ มาแต่งชุดไทยครับ โอ้โห สวยจริงๆครับสาวชาวต่างชาตินี่ครับ หน้าตาเบิ่งแล้วก็คล้ายชาวญี่ปุ่นเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่รอยยิ้มเนาะนี่ครับ โอ้โห นี่ก็ชุดไทยครับ ว้าว สวยจริงๆครับนี่ครับ ชุดไทยใส่แล้วก็สวยปั๊บเลยนะพี่น้อง ใส่แล้วก็สวยปั๊บนะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ เป็นชาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โหนี่ครับ ชุดไทยใส่แล้วก็สวยเลยครับ ใส่แล้วก็เป็นคนไทยแล้วครับ ครับพี่น้องมือนะครับ หน้าตาเหมือนชาวจีนนะพี่น้อง หน้าตาเหมือนชาวจีนนะครับ ตาเทิงก็เป็นชาวฝรั่งครับชุดไทยครับพี่น้องนี่ครับ มุมนี้เยอะจริงๆนี่ครับป๊าดิครับ ชุดไทยทั้งนั้นครับโอ้โหพี่น้องเลยนะครับ ป๊าดิครับ มากับคุณแม่เนาะ <laughs> อันนี้ก็สาวชาวต่างชาติแต่งชุดไทยครับ โอ้โห สวยงามมากพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ว้าวดีครับ <laughs> นางฟ้าและเทวดาทั้งนั้นครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ว้าว ป้าดิโท เยอะจริงๆครับ คนเต็มนะครับป้าดิครับ นี่ครับพี่น้อง ก็มีทั้งคนไทยทั้ง ชาวต่างชาติเนาะครับ นี่ครับ หนังเต็มนะครับด้านนี้ก็เป็นคาเฟ่วัดอรุณครับโอ้โห เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาย้างส้มนะครับมาย้างส้มภาพบรรยากาศอยู่ที่วัดอรุณนะครับ เนื่องในวันลอยกระทงครับโอ้โห ป๊าด เยอะจริงๆนี่ครับพี่น้องเต็มแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านค้าเนาะนี่ครับ ยาวหอดปู้พี่น้องไปนะครับ คนมาหลายเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นกระทงครับ เป็นกระทงเนาะ งามเด้ครับกระทงนี่ครับ <laughs> กระทงวัดอรุณครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ด้านทางเข้าก็เต็มครับ บ้าดีครับพี่น้อง นางฟ้าและเทวดาทั้งนั้นครับโอ้โหนี่ครับงามเด้ครับ <laughs> นี่ครับ เป็นร้านค้าเนาะนี่ครับ ร้านขายขนมครกครับ ด้านนี้ก็นางฟ้าครับ ด้านนี้เป็นกระทงพี่น้องครับ ด้านนี้เป็นกระทงครับ กระทงวัดอรุณครับโอ้โห สับเด้ครับสาวฝรั่งครับ ลำนำวันเพ็ญครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นเวทีกลางเนาะครับ
นะญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
เป็นเวทีกลางครับ คืนนี้ก็
มองด้านนี้นะลูกมองโอเค
จะมีการแสดงครับพี่น้อง
โยม
แต่ คืนนี้บนัส
1 2 3 โอเคหนูเดิน
ไม่อยู่นะครับ
กระทง
มา
ทางสาธิตการ
คืนนี้จะไปที่ไอคอน
ลูก
ลอย
สยามครับ
หล่อหยุดแป๊บนึง
กระทงนะเจริญพรตอนนี้เปิด
ทีม ดูด้วยนะ
โอ้โ
แล้ว
ลูกนะเพราะเดี๋ยวตอนออกมันจะไม่เรียบร้อย
ห ก็มีทีวีเนาะ
ทางสาธิต
คนสุดท้าย
อสมท
พอหนูเดิน
ครับ
ตอนนี้เปิดแล
ให้มันเป็นแถวลูกหนูเดินเข้า
ว้
้ว
มาไม่ต้องตัดหลังเพื่อนแล้ว
าวงามเลยครับ
ญาติโยมอยู่ทางใต้
รูปหล่อเข้ามา
โอ้โ
ต้นลานพระ
ชิดนี่
ห
หันขวาหันกลับไปครับเดินออกไปด้านขวา
ศรีมหาโพ ธิ์ ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ
โอเค ให้มันเป็นแถวอย่างนี้นะลูกไม่งั้นอ่ะคนที่สามอ่ะมันจะกลายเป็นต้องเดินตัดไปนึกออกป่ะอ่ะ
มาร่วม สืบต่อวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงามของเรา
ลงแล้วก็ให้น้องคนที่จะรับรางวัลต่อให้มันอยู่ด้านนี้
ด้านนี้ก็เต็ม ด้านนี้ก็เป็นม่องลอยกระทงครับ
ไม่งั้นมันจะสวนกันแล้วมันจะมั่วแล้ว
เป็นที่ลอยกระทงครับ
น้องคนที่รับแล้วจะไปอยู่ไหน
โอ้โห
เรียนเชิญนะญาติโยมท่านใด
สาธุครับ
นะที่
<laughs> สาธ
ยังไม่มีกระทงนะเทียนท่านใดที่ยังไม่มีกระทงเรียนเชิญเจริญพ
ุ เป็นที่ลอยกระทงครับ
ร นะกระทงของทางวัดและญาติโยมพระภิกษุสามเณรรวมถึงฆราวาสญาติโยมเจ้าหน้าที่วัด
ป๊าพี่น้องไปนะครับ เต็มนะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ
ก็ได้จัดสรรคัดสรรกันมาให้ญาติโยมได้ร่วมกันบูชา
นี่ครับพี่น้อง คนเยอะจริงๆนะครับ
กระทงชุดละ 100 บาทนะญาติโยม
ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับ โอ้โห
ตอนนี้ทางวัดก็ได้จัดให้ญาติโยมได้บูชากระทงนะเรียนเชิญท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านนะท่านใดที่มาถึงยังวัดอรุณราชวรารามนะก็ยินดีต้อนรับสายทานศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านกระทงนะกระทงญาติโยม
นี่ครับ เป็นชาวฝรั่งครับมาเป็นทัวร์ครับ ด้านนี้ก็ชาวฝรั่งครับ <laughs> เป็นชาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ
กระทงนี่ถือว่า
มาเที่ยววัดอรุณครับ
เป็นสิ่งไฮไลท์สำคัญของวันนี้เลย
ป๊า ดพี่น้องเต็มนะครับ
นะญาติโยมท่านใดที่มาช้านะมาดึกๆค่ำๆบางทีกระทงก็หม้ดนะญาติโยม
ว้าวงามเด ครับ <laughs>
บางทีจะหากระทงลอยกันไม่ได้เลยนะเรียนเชิญนะ
นี่แหละคือเมืองไทยครับพี่น้อง เมืองไทยก็มีซอฟต์พาวเวอร์เนาะ ทั้งวันลอยกระทงนะครับวันสงกรานต์นะครับ
เรียนเชิญนะท่าน ศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน
ก็เลยทำให้ ชาวต่างชาติก็ต้องหลั่งไหลมาครับ
ตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมนะได้มาทำบุญกับทางวัดอรุณราชวรารามนะตั้งแต่
มาเที่ยวเมืองไทยครับ เมืองไทยก็มีแต่ซอฟต์พาวเวอร์เนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็
ทำบุญติดต้นผ้าป่าเพื่อการศึกษาของสำนักเรียนวัดอรุณราชวรารามของเรานะติดต้นผ้าป่านะญาติโยมตอนนี้ต้นผ้าป่าก็ต้องพึ่งพาอาศัยบารมีญาติโยมนะ
เป็นกระทงครับ ด้านนี้ก็ เป็นมอง
มาต่อเติมบุญกันคนละเล็กคนละน้อย
สาธิตการทำขนมครับ นี่ครับ
นะคนละเล็กคนละน้อยนะเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน
โอ้โห เป็นพวกขนมเนาะนี่ครับ
นะ มาร่วมกันต่อเติมบุญนะสั่งสมบุญดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าการสั่งสมบุญจะนำความสุขมาให้นะสุโขปุญญสาวิโย
ช่อง 9 อสมท ครับ พวงประทัดกรุงเทพมหานครครับ การทำขนมครับ เต้นเลยพี่น้องไปนะครับ <laughs> อันนี้คืออะไรเนาะนี่
แกงเหงางอดค่ะ เหงางอดค่ะ
แกงเหงางอน
เหงางอดค่ะ
เหงางอด <laughs> คืออะไรเนาะครับ <laughs> เหงางอด <laughs> แกงเหงางอด แกงเหงางอดแปลกเนาะ ชื่อแปลกมากครับ
ประชาสัมพันธ์นะญาติโยมท่านใด
แกงเหงางอดครับ
ที่ประสงค์จะเข้าไปยังพระอุโบสถช่วงนี้พระภิกษุสามเณรก็
<laughs> โอ้โหนี่พี่น้องไหมนะครับ ว้าว
รับฟังพระปาฏิโมกข์กันอยู่ในส่วนของวันพระใหญ่
อันนี้ก็ ด้านนี้เป็นขนมเนาะพี่น้องเป็นขนมครับ
ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระขึ้น 15 ค่ำนะพระภิกษุสามเณรก็ได้ลงฟังพระปาฏิโมกข์นะและ
นี่ครับ ทุกคนก็แต่งชุดไทยเนาะ
เวลาเปิดของพระอุโบสถนะต่อไปก็สักประมาณเวลา 14:40 น.โดยประมาณนะญาติโยม
วันนี้ก็มีทั้งคนไทยมีทั้งชาวต่างชาติเนาะ มาแต่งชุดไทยอย่างงดงามครับ
ท่านใดที่ประสงค์จะเข้าไปในพระอุโบสถก็เรียนเชิญเชื้อเชิญ
ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โหเพิ่นกะ
ช่วงนี้กระทงก็มาเรื่อยๆนะญาติโยมกระทงของทางคณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม
เฮาไปส้มแล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรจากพระประธานเนาะ อยู่ที่พระอุโบสถครับด้านพูดครับพี่น้องนี่ครับ
เรียนเชิญนะญาติโยมพุทธศาสนิกชน
ด้านนี้ก็มาเป็นทัวร์ครับเป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โหเยอะจริงๆพี่น้องนะครับ
เรียนเชิญนะ
ป้าดีครับ
กระทงของทางวัดอรุณราชวรารามของเรา
มาอย่างล้นหลามเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นดนตรีไทยครับเป็นดนตรีไทยครับ เป็นกลองเนาะ โอ้โห นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น ขนมล่าเตียง เป็นขนมล่าเตียงโอ้โหนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็ชาวฝรั่งครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับโอ้โหนี่ครับ <laughs> Welcome to Thailand นะครับด้านนี้เป็นขนมบัวลอยจากลพบุรีครับจากลพบุรีครับบัวลอยครับ <laughs> บัวลอยดอกพิกุลเนาะ
บัวลอยดอกพิกุลค่ะ จะมีสีนะคะ สวยงามมาก
หอมเด้เนาะ <laughs> หอมด้วยครับ
หอมแล้วก็อร่อยค่ะ ไม่หวานเพื่อคนรักสุขภาพค่ะ
โอ้โห
ถ้วยละ30 บาท
หอมด้วยครับ คนก็สวยเนาะ <laughs> ชุดก็สวยครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้องเมืองแห่งความสุขครับ คนก็หลั่งไหลมาเนาะครับมึงนะครับโอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับหลั่งไหลมาเที่ยวครับมาเที่ยววัดอรุณครับ อันนี้เป็นน้ำตาลสดราชบุรีครับ คืนนี้เพิ่นก็จะโซ่นะพี่น้อง จะมีการแสดงนะครับ แต่บ่าวนัดอาจจะไม่ได้อยู่นะครับ ว้าวสวัสดีครับ <laughs> โอ้โหโอ้โห ครับผม <laughs> ด้านนี้ก็ชาวฝรั่งครับ โอ้โห เต็มเลยพี่น้องเบิ้งนะครับ ด้านนี้คืออะไรนะครับ ด้านนี้เป็น ลอยกระทง New Gen Enjoy อันนี้เป็น New Gen Enjoy ครับนี่ครับ ว้าวนี่ครับ New Gen Enjoy ครับสวยงามมากครับด้านนี้ครับ สวัสดีครับ
ติดเลยค่ะเราจะได้
โอ้โหสวยจริงๆครับ <laughs> สวยปานนางฟ้าเลย <laughs> สวยงามมากครับ <laughs> โอ้โห ลอยกระทงไปยูเนสโกนะครับ ได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องยางส้มเนาะพี่น้อง แต่คลิปนี้ก็อาจจะลงวันพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้บ่าวนัดอาจจะตัดต่อไม่ทันนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องเพราะว่า บ่าวนัดมีมือถือเครื่องเดียวเนาะ เป็นยูทูบเบอร์ที่ no name นะครับไม่มีลูกมือเนาะพี่น้อง ถ่ายเองทำเอง ตัดต่อเองครับ ก็อาจจะช้านะครับพี่น้อง กาต้องขอแห้งใจแห้งใจเด้อ
เรียนเชิญนะสายศรัทธาสาธุชน
ถ้าพี่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ
ส่วนท่านใดที่ ลอยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก็เรียนเชิญ
ถึงแม้ว่าจะลงช้านะครับ
วัดอรุณราชวรารามของเราก็ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ
ด้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟวัดอรุณครับ
สร้างสไลเดอร์ลอยกระทงนะสร้างสไลเดอร์ลอยกระทงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อหลีกเลี่ยง
โอ้โห ด้านนี้เป็น
การเกิดอุบัติเหตุทางน้ำนะ
สื่อมวลชนเนาะ มาเกือบทุกช่องพี่น้อง
เรียนเชิญนะสายศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็เรียนเชิญนะมาร่วมบุญกับทางวัดอรุณราชวรคืนนะ
มาเกือบทุกช่องครับ โอ้โห ด้านนี้คืออะไรครับ ด้านนี้เป็นการสอนการทำกระทงครับ
มาร่วมชมบูชากระทงของทางวัดนะชุดละ 100 บาทนะหรือมาร่วมทำบุญนะมาร่วมทำบุญกับทางสำนักเรียนวัดอรุณราชวราราม
เป็นการสอนการทำกระทงครับ ครับ จากท็อปนิวครับ <laughs> จากท็อปนิว นี่ก็นางฟ้าครับโอ้โหพี่น้องนี่ครับ
นะมีติดต้นผ้าป่าเพื่อการศึกษานะญาติโยมตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน
สับเดครับ <laughs> สวยงามมากครับว้าว
นะมาร่วมทำบุญกับทางวัดอรุณราชวรารามของเรา
<laughs>
นะหรือท่านใด นะที่จะ
จากลพบุรีเนาะจากลพบุรี
ลอยดวงประทีปนะช่วงนี้นะไม่ค่อยร้อนมากนะมีลมพัดผ่านนะก็เรียนเชิญเชื้อเชิญ
สวยงามมากครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ว้าว
นะ
ด้านนี้ก็ชาวฝรั่งครับ
ดวงละ 20 บาทเลือกตามสีวันเกิดได้เลยนะญาติโยมเรียนเชิญสายศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน
เป็นชาวฝรั่ง แต่งชุดไทยครับ โอ้โห หล่อมากครับ เป็นชาวฝรั่งแต่งชุดไทยครับ
ขวาหันไป
รางวัลต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2
ลอยกระทงสายน้ำแห่งวัฒนธรรม
ให้สิ่งมันอยู่ตรงนั้น
ป๊าดเยอะจริงๆครับวันนี้ครับ
พี่ขอ
ด้านนี้เป็นเวทีกลางครับ เป็นเวทีกลางกำลังซ้อมครับ ด้านนี้ก็สื่อมวลชนครับเป็นช่อง 9 อสมทครับ โอ้โห
มาร่วมกันทำบุญนะเชิญบูชากระทง
ฝรั่งทั้งนั้นพี่น้องนี่ครับ
บูชากระทงท่านใดที่มีกระทงประจำตน
โอ้โห
ซื้อ
ด้านนี้ก็สื่อมวลชนครับ
ชุดละ100 บาทนะญาติโยม
มาเกือบทุกช่องเนาะพี่น้อง มาเกือบทุกช่องครับ
รางวัลต่อไป
ป๊าดดีครับ
รางวัลชมเชยระดับ
นี่คือความยิ่งใหญ่ของไทยนะพี่น้อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานสงกรานต์นะคะ Bangkok River Festival 2025 นะคะ
โอ้โหนี่ครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะขอพาพี่น้องเข้าไปที่พระปรางนะครับ ไปชมภาพบรรยากาศนะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ
สายน้ำแห่งวัฒนธรรมไทย
ที่พระปรางครับ
ปีนี้เรามาโดยธีมนะคะลำนำวันเพ็ญตอนนี้นะคะใครที่อยากจะลงเรือนะคะไปวัดต่อไปนะคะบอกเลยว่าต้องมาขึ้นเรือนะคะเรามี
โอ้โห เยอะจริงๆนี่ครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าไปที่พระปรางเนาะนี่ครับ
เรือ บริการนะคะเป็น
ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ
เรือ งานริเวอร์โดยเฉพาะเลย
งามเด้ครับ
ดังนั้นใครที่ต้องการลงเรือไปท่าต่อไปนะคะ วัดกัลยาสามารถมาลังเรือได้ที่
เข้ามาแล้วคร บ
ท่าเรือหลัง
โอ้โห ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ
จุดลงทะเบียนนะคะ ตอนนี้นะคะอีก 5 นาทีนะคะ
<laughs> เป็นชาวต่างชาติครับ
เรือจะ
สวยงามมากครับหล่อมากครับ
ถึงฝั่งนะคะดังนั้นใครที่ต้องการลงเรือไปวัดกัลยาสามารถมาต่อได้ที่ท่าน้ำตอนนี้เลย้
ด้านนี้ก็สาวชาวต่างชาติครับโอ้โห งามเด นะครับพี่น้อง นางฟ้าและเทวดาทั้งนั้นครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามาในงานวันนี้
มาเที่ยวเมืองไทยครับ
งานของเรานะคะจัดวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
ครับ
ตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงเวลา
ก็มีคนทุกเชื้อชาติเนาะ
24 นาฬิกาเลยค่ะ
มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ
แล้วท่าของเรานะคะจะมีท่าน้ำ
ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ เบื้องหน้าตาและก็คล้ายชาวญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ โอ้โห ต่อไปก็จะขอพาพี่น้องขึ้นมาชมนะครับ อ๋อพี่น้องนี่ครับ เต็มนะครับโอ้โหนี่ครับ ชุดไทยทั้งนั้นครับโอ้โห เยอะจริงๆครับ นี่ครับพี่น้อง นางฟ้าและเทวดาเนาะ มาแต่งชุดไทยครับ โอ้โห สวยจริงๆครับสาวชาวต่างชาตินี่ครับ หน้าตาเบิ่งแล้วก็คล้ายชาวญี่ปุ่นเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านเทิงก็เป็นชาวต่างชาติครับ ตามด้านข้างก็ชุดไทยครับ ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนนะครับ ที่จะให้เห็นภาพนะครับ นอกจากคำว่าสวยงามคำว่าโอ้โหอือหือนะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ <laughs> ป้าดีครับด้านนี้ก็ชุดไทยครับนางฟ้าครับ สวยจริงๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห ด้านเทิงก็เป็นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับ ชาวฝรั่งเต็มครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่แหละคือเมืองไทยพี่น้อง ใครก็อยากมาครับ คนไทยไม่เคยเรียกร้องเนาะ แต่เขาก็มาเองครับเพราะว่า พี่น้องคนไทยก็เป็นคนใจดีครับมีมิตรไมตรีที่ดีครับ มาแล้วก็มีแต่ความสุขเนาะ คนไทยก็ เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเมืองแห่งรอยยิ้มครับ Land of Smile ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องมือนะครับ มุมนี้เยอะจริงๆครับมุมนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่รอยยิ้มเนาะนี่ครับ เป็นชาวฝรั่งครับ <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ยดูนะครับ งามเด้ครับ บัดนี้กาสิพาพี่น้องไปมุมที่2นะครับและกาจะได้รีบไปไอคอนสยามครับ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ใช้กล้อง DJI ถ่ายเนาะคลิปนั้นภาพอาจจะไม่ชัดนะครับแต่คลิปนี้ใช้มือถือ Samsung A53 ถ่ายนะครับ ป้าพี่น้องนี่ครับ เต็มนะครับ ชุดไทยทั้งนั้นครับโอ้โหนี่ครับ ป๊าด เยอะจริงๆครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับมุมนี้ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมเนาะนี่ครับ โอ้โห นี่ก็ชุดไทยครับ ว้าว สวยจริงๆครับนี่ครับ ชุดไทยใส่แล้วก็สวยปั๊บเลยนะพี่น้อง ใส่แล้วก็สวยปั๊บเลยครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ เป็นชาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โหนี่ครับ ชุดไทยใส่แล้วก็สวยเลยครับ ใส่แล้วก็เป็นคนไทยแล้วครับ ครับพี่น้องมือนะครับ หน้าตาเหมือนชาวจีนนะพี่น้อง หน้าตาเหมือนชาวจีนนะครับ ด้านเทิงก็เป็นชาวฝรั่งครับชุดไทยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ช่างเข้ากันกับพระปราง ซะเหลือเกินครับพี่น้อง ชุดไทยนี่ครับ นี่ก็ชุดไทยครับ <laughs> ว้าวนี่ครับ <laughs> แต่วันนี้ฟังเสียงพูดก็มีคนไทยอยู่นะครับ มาแต่งชุดไทยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็คือวันลอยกระทงเนาะ นี่ครับน้องคนนี้ก็เป็นคนไทยครับ บัดนี้ก็สิพาพี่น้องไปมุมที่3นะครับ ก็มีอยู่4มุมเนาะ มารอบเลิกก็สุกเจอพี่น้องเอ้ยครับ ก็ต้องขอเซิร์ชเด้อครับ FC ของบอนัสนะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ก็ขอเฮอมาเที่ยวเมืองไทยเนาะแล้วก็ มาแต่งชุดไทยนะครับ ชุดไทยต้องมาแต่งที่เมืองไทยนะครับ จะไปแต่งที่ชาติอื่นไม่ได้นะครับ ไม่เข้ากันเลยนะครับ นี่ครับ เป็น นางฟ้าโอ้โหนะครับ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มเนาะ แต่ฟังเสียงพูดนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับพี่น้อง ฟังเสียงพูดไม่ใช่คนไทยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นมองเซาชุดไทยครับ เป็นร้านเช่าชุดไทยครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องนะครับ สวยจริงๆครับ โอ้โหเป็นหนุ่มฝรั่งพี่น้องเป็นหนุ่มฝรั่งแต่งชุดไทยครับว้าวหล่อมากครับโอ้โหเป็นหนุ่มฝรั่งแต่งชุดไทยครับหล่อจริงๆครับ <laughs> ว้าวว้าวว้าว <laughs> หล่อมากครับหนุ่มฝรั่งครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ <laughs> ว้าว Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ <laughs> นี่ครับ มาเซลฟี่ครับ <laughs> โอ้โห เยอะจริงๆครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ ด้านนี้ก็ชุดไทยนี่พี่น้อง <laughs> โอ้โห ว้าวครับ ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ สวยงามมากพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับมุมนี้ครับอ๋อนี่ครับ มุมนี้เยอะจริงๆครับ โอ้โหเป็นชาวฝรั่งเนาะนี่ครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ เป็นชาวฝรั่ง ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ มุมนี้เยอะจริงๆครับ ว้าวว่าอย่างไทยอย่างงดงามครับพี่น้อง <laughs> เป็นชาวต่างชาติ โอ้โหอันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ ว้าวนี่ครับ ยิ่งค่ำก็ยิ่งมานะพี่น้องนี่ครับ ยิ่งค่ำก็ยิ่งหลั่งไหลมาครับมาวันลอยกระทงครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องนี่ครับ มุมนี้เต็มนะครับ มุมนี้เยอะจริงๆนี่ครับอ๋อนี่ครับ ชุดไทยทั้งนั้นครับโอ้โหพี่น้องไปนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่พี่น้อง ด้านเทิงก็เต็มครับ ป๊าดิครับ มากับคุณแม่เนาะ <laughs> อันนี้ก็สาวชาวต่างชาติแต่งชุดไทยครับ โอ้โห สวยงามมากพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ว้าวดิครับ <laughs> นางฟ้าและเทวดาทั้งนั้นครับ
ใช้เราก็อาศัยแม่น้ำลำคลอง
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
เราก็มีความเชื่อว่าเทวดาที่ปกปักรักษาแม่น้ำลำคลองก็คือพระแม่คงคาเป็นการลอยขอขมาที่เราได้เคยล่วงเกินประมาทพลาดพลั้ง
ว้าว ป้าดิโท เยอะจร
ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจิก็ดีได้นำสิ่งของปฏิกูลทิ้งลงแม่น้ำและใช้
งๆครับ
拍照吧，对不对？
ใช้
ฟังเสียงพูดเหมือนคนจีนนะครับพี่น้องฟังเสียงพูดนี่เหมือนคนจีนเนาะนี่ครับ
ขอขมาเทวดาที่รักษาแม่น้ำหรือว่าสายน้ำก็คือพระแม่คงคา
ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ
แต่ถ้าเราจะมองไปให้ละเอียดอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อในสมัยที่พระพุทธเจ้านั้นยังทรงพระชนอยู่พระองค์เคย
ด้านนี้ก็ชุดไทยครับโอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เยอะจริงๆครับ
ประทับรอยพระพุทธบาทประดิษฐานไว้ที่บนหาดทรายริมฝั่งแม่น้ำนัมมาคานาทีในประเทศอินเดียเราก็ถือว่าแต่งดอกไม้ธูปเทียน้บูชาไปตามสายน้ำเพื่อรอยบูชา
มาครั้งแรกอะสุขเจอสุขใจพี่น้องเอ ย สุขเจอกับแปลว่า
รอยพระพุทธบาท
มีความสุขใจนะครับ
แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์แห่งพุทธบูชา
เป็นภาษาภูไทยเนาะสุขเจอครับ โอ้โห นี่ครับ
หรืออีกความเชื่อหนึ่งนะครับก็ตามอีกคติหนึ่งเป็นการบูชาพระอุปคุตเถระ
ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ
นะซึ่งเป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นางฟ้าและเทวดาทั้งนั้นครับ
เชื่อว่ายังไม่เข้าสู่พระนิพพานนะครับอยากได้ละสังขารแล้วแต่ยังไม่เข้าสู่ซึ่งพระนิพพานรอถึงเวลาในยุคพระศรีอริยะเมตไตร
โอ้โห ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ
ท่านนั้นจำพรรษาอยู่ที่กลางทะเลมหาสมุทร
โอ้โหสวยจริงๆครับ
ถือว่าเป็นการลอยกระทงดอกไม้ธูปเทียนเพื่อบูชาพระ
ปา ด ด้านนี้เต็มพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้เต็มครับ
นี่ก็เป็น
นี่ครับด้านทางเข้านี่ครับ
คติความเชื่อหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการบูชา
ปาติโทนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยมีทั้งชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ มากันอย่างล้นหลามครับ ป๊าดดีครับพี่น้องฮอดพูนครับ โอ้โหมาเที่ยว วัดอรุณมาเที่ยววันลอยกระทงครับ เป็นชาวฝรั่งครับ อีกคริสมี อันนี้ก็เป็นฝรั่งครับ ป๊าดเยอะจริงๆครับพี่น้อง ด้านนี้ก็ชุดไทยครับ เป็นชาวต่างชาติครับ ด้านนี้เป็นโบสถ์น้อยครับพี่น้องโบสถ์น้อยครับ นี่ครับ ฝรั่งทั้งนั้นครับโอ้โห มาเที่ยววัดอรุณมาเที่ยววันลอยกระทงครับ พระปรางก็สวยงามครับภาพยามเย็นพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา 16:30 น.ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ นี่ก็เป็นชาวต่างชาติครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาก็เต็มพี่น้องนี่ครับ เฮงค่ำคนก็เฮงมากเนาะหรือว่ายิ่งค่ำคนก็ยิ่งมาครับ โอ้โหนี่ครับ อ๋อนี่ครับ <laughs> โอ้โหเยอะจริงๆครับ ด้านทางเข้าก็เต็มครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ มาซื้อหมูปิ้งเนาะมาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงไอศครีมครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ เสน่ห์กรุงเทพมหานครครับไอติมสามมิติครับด้านนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านนี้ก็ แต่งชุดไทยครับเบื้องแล้วก็น่าจะเป็นคนไทยเนาะเป็นน้องนักเรียนครับ ด้านนี้เพิ่นกระทาลงเลิกครับ โอ้โหเต็มนะครับ เยอะจริงๆครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องนี่ครับ หลังคาแดงนี่เขาฮ้องว่าเก๋งจีนครับพี่น้องฮ้องว่าเก๋งจีนครับ ด้านนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สับเด้ครับ วันนี้อากาศดีมากครับพี่น้อง นี่ครับ พระปรางวัดอรุณครับ งามเด้ครับ คนเยอะมากครับเต็มนะครับก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะกับปะปนกันครับเพิ่นกับมาเที่ยววันลอยกระทงนะครับ มาที่วัดอรุณนะครับ วันนี้ผมกับสุขเจอหลายพี่น้องสุขเจอหรือว่ามีความสุขใจมากครับกับตั้งเจอมาเนาะ ตั้งเจอผ้าพี่น้อง FC มาเที่ยวชมภาพบรรยากาศนะครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้องถ้าผู้ว่างก็ขอเชิญมาเที่ยวที่วัดอรุณนะครับขอเชิญพาพ่อพาแม่มาเนาะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบเจอนะครับถ้าเผื่อชอบเจอกันขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับคลิปของหมอนัทไม่มีสาระมีแต่ความสวยงามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย